สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆชาว Extreme IT กันด้วย วันพฤหัสที่เหมือนวันศุกร์เราจะเป็นวันหยุดกันแล้วนะครับ ก็ทักทายกันทาง Facebook แล้วก็ YouTube และอย่างที่ผมบอกฉลองวันหยุดยาวกันหน่อย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ หยุดใช่ไหม วันแม่นะครับ วันแม่เราจะหยุด ผมก็เลยแบบว่ารีวิวบ่อยๆ มันก็น่าเบื่อ หลายๆ คนอยากจะเรียกร้องแจกพี่ มาถึงผมบอกก่อนเลย วันนี้ผมแจก มันไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์พกพานะครับ มันคือ SSD ขอย้ำ SSD 1 เทเลไบต์มูลค่าเกินครึ่งหมื่น มูลค่าครึ่งหมื่นนะครับ รีวิวเสร็จผมแจก ผมใช้คำพูดนี้เลยว่า รีวิวเสร็จผมแจกเลยนะครับสำหรับเจ้า SSD ตัวนี้ มูลค่า 5,290 บาท ก่อนที่เราจะไปรีวิว ง่ายๆ ใครอยากเล่น เอาช่องทาง Facebook ก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์บอกผมนะครับว่า อยากได้ไปทำอะไร อยากรู้กัน เอาไปทำอะไร เอาไปเก็บหนังฟินๆหรือเปล่า 2. กดแชร์คลิปนี้แบบสาธารณะให้ผมหน่อยนะครับ กดแชร์คลิปนี้แบบสาธารณะให้ผมหน่อย และ 3 อยู่จนถึงท้ายไลฟ์ผมสุ่มไลฟ์สด ผมสุ่มสดๆเลยในไลฟ์นะครับ ผมสุ่มสดๆเลยในไลฟ์ใครได้ก็เอาไปนะครับ ใช้คำพูดนี้เลย ผมเล่นแบบง่ายๆเลยนะครับ อยากเล่นสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กันก่อนเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันก่อนเลย ใครที่ดูช่องทาง YouTube อยู่ อยากจะได้ SSD มูลค่า 5,000 กว่าบาทฟรีๆ เข้ามาในช่องทาง Facebook นะครับ เข้ามาร่วมสนุกได้ในช่องทาง Facebook แค่คอมเมนต์บอกว่าอยากได้ SSD ตัวนี้เอาไปทำอะไรนะครับ อันนี้เริ่มต้นก่อน กดแชร์แบบสาธารณะ รอจนยันท้ายไลฟ์นี้ แล้วเดี๋ยวผมมีกิจกรรมท้ายไลฟ์อีกหนึ่งกิจกรรมแจกให้เลยนะครับผมเอาไปใส่งานเอาไป backup ข้อมูลสิ ก็แน่นอน อย่างที่ผมบอกไปกับหลายๆคนเนาะว่า SSD Hard Disk ยุคนี้เนี่ยออกมาทำหน้าที่เรียกว่าแตกต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิงนะครับ อย่างตัว Hard Disk พกพาเองนะครับ ก็จะมีความจุตั้งแต่1เท2เท4เท8เทนะครับ ราคาเนี่ยถือว่าไม่แพงนะครับ SSD เนี่ยราคาแอบสูง อันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงนะว่า SSD ราคาถือว่าสูงกันเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าเนี่ย1เทราคา 5,290 บาท ถ้าคุณจะเอาไปเก็บข้อมูลอะไรต่างๆเนี้ย มันก็ดูที่จะเสียเงินเกินไปหรือเปล่า จ่ายเงินครึ่งหมื่นได้1เท แต่ SSD พกพานะครับ มันมีความจำเป็นอยู่สำหรับใครที่แบบว่าสายงานที่แบบต้องโอนถ่ายข้อมูลบ่อย โอนถ่ายหนัง ที่เราไปถ่ายทำมาไม่ใช่หนังอย่างนั้นนะครับ โอนถ่ายหนังที่เราแบบไปถ่ายงานมา หรืออารมณ์แบบประมาณว่า เฮ้ย คอมพิวเตอร์เราข้อมูลเงี้ย เราจะตัดต่อคอมเครื่องนี้ แต่ขี้เกียจโยนไฟล์ไป เราเอาอันเนี้ยไปเสียบแล้วก็ตัดต่อบน SSD พอตัดเสร็จปุ๊บ เราก็แค่ถอดออกกลับบ้านเอาไปเสียบคอมที่บ้านแล้วก็ตัดต่อเพิ่มอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันค่อนข้างจะสะดวกนะครับผม อยากได้ไว้ใส่เกมกับหนังครับ และถ้าโดนเทล่ะครับ โดนเทก็ร้องไห้สิครับ แม่เอาไปเก็บเกมครับ SSD 120 กิกเองอยากได้เอาไปเก็บรูปเพราะมือถือเมมเต็มแล้ว อยากเอาไว้โอน footage จากคอม1ไปคอม1ใช่ อันนี้คือหน้าที่หลักๆของ SSD เลยคือเอาไว้เก็บ footage โยนไฟล์จากคอมเครื่องนี้ไปอีกหนึ่งเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ต้องขอบคุณ Transcend ด้วย ส่งมาให้แจก ใช้คำพูดว่าส่งมาให้แจก ตอนแรกผมอยากจะแจก2เท แจก2เทเลยไหม ลูกนี้นะครับ ผมบอกก่อน ลูกนี้มูลค่าราคาที่ขายอยู่นะครับ 8,990 บาท ลูกนี้ 5,290 บาท วันนี้ผมแจก1เท แต่ถ้าใครอยากให้ผมแจก2เทเลไบต์ผมแจกให้ได้ ผมขออะไรไม่เยอะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ เอาให้ยอดวิวสดถึง 2,000 คน ถึงผมแจกตัวนี้ แต่ไม่ถึงผมแจก1เท วันนี้ยังไงยังไงก็แจก1เทผมเอางี้ดีกว่านะครับ ก็สำหรับ SSD ตัวนี้นะครับ SSD ตัวนี้ เป็น SSD ยี่ห้อ Transcend นะครับ ในรุ่น ESD 380C นะครับ เป็น SSD ที่มีความเร็วสูงถึง 2,000 เมกะไบต์ per sec นะครับ 2,000 เมกะไบต์ per sec ถือว่าโคตรเร็วนะครับ เชื่อมต่อด้วย USB 3.2 Gen 2x2 นะครับ และก็ความจุขนาด1เทราไบต์มีให้เลือกหลากหลายความจุนะครับ ตามงบประมาณเลยเนาะ ตัวนี้ครับเขาบอกว่ารองรับในเรื่องของการ backup ไฟล์จาก Google Drive OneDrive iCloud และก็ Dropbox ได้นะครับ นี่มีมาให้ครบเลยนะครับ อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมไปสแกน QR code ตัวนี้รับประกัน 5 ปีนะครับ และก็ตัวนี้ครับเขาบอกว่าถ่ายโอนข้อมูลได้โคตรเร็วผ่านตัว USB 3.2 Gen 2 นะครับ รองรับหลากหลายอุปกรณ์ อ๋อ เอาไปเสียบกับพวกเครื่องเล่น PlayStation ได้นะ ใครที่แบบว่ามีเครื่อง Play อยู่อยากจะเพิ่มความจุ อยากจะโอนไฟล์อะไรต่างๆเนี้ย เสียบใช้งานได้นะครับเสียบข้อมูลเสียบใช้งานได้นะครับรักคุณนพครับใครรักผมกดหัวใจให้ผมหน่อยรักเพราะวันนี้ผมแจกของผมรู้ทันนะครับกดไลค์กดแชร์ จบไลค์ผมแจกและก็คอมเมนต์เลยอยากได้เอาไปทำอะไรนะครับอยากได้เอาไปเป็นของขวัญวันเกิดพรุ่งนี้วันเกิดไงวันเกิดคุณแม่นะครับเราแจกเนาะก็รับประกัน5ปีสำหรับ SSD พกพาแกะเลยนะครับผมแจกตัวนี้เราจะแกะตัวนี้บอกก่อนนะครับนี่คือตัวที่ผมแจกเลยของใหม่แกะกล่องรีวิวเสร็จแจก อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ปานะครับฮาร์ดดิสก์ผมเสียครับเลยอยากได้มาใช้งานตอนนี้มีความจุนิดเดียวอยากได้ครับมา นี่คือ SSD อ๋อเดี๋ยวเราต้อง เคยเห็นการแสดงไหมครับ นี่ครับนี่คือ SSD นะครับเราจะแกะแบบประณีตนะครับผมเราจะค่อยๆแกะเพราะว่าถ้ามันเป็นฮาร์ดดิสก์เนี่ยเวลาเราหยิบตกมาเนี่ยมันจะเกิดอาการหัวอ่านเสียหายได้นะครับอุ้ย พังไหมนี่ ไม่พังนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันไม่เสีย นี่คือ SSD ที่เรียกได้ว่า อึดถึกทน ไม่เป็นไรตัวนี้ผมแจกหยอกมันไม่เสียจริงๆโอ้โห โต๊ะบุบ มองเห็นไหมอะ มองไม่น่าเห็นโต๊ะบุบ มองไม่น่าเห็น SSD ไม่พังนะครับ แต่โต๊ะผมพังแทน โต๊ะบุบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้อดีของ SSD ที่ฮาร์ดดิสก์ไม่มีนะครับผมบอกได้เลยว่าข้อดีของ SSD ที่ฮาร์ดดิสก์ไม่มีก็คือ มันทนต่อการกระแทก มันทนต่อการตก เรียกได้ว่าคุณไปพกพาเนี่ยเอาไปผจญภัยเอาไปลุยอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องกลัวมันพังนะครับผมใช้คำพูดนี้เลยเนาะวัสดุ material นะครับวัสดุ material บอกก่อน ตัวเนี้ยมันเป็นแบบยางครับ มันเป็นแบบยางถ้าผมกดจิกเข้าไปปึ๊บนี่มีรอยยุบนิดหน่อยนะครับเห็นนะมีรอยยุบและเดี๋ยวมันก็คืนตัวมันเป็นยางซิลิโคนนะครับถามว่าถอดออกได้ไหมถอดได้นะครับ SSD ของท่านชัชชาติไว้รับมือกับชัชชาติทำไมผมคิดไม่ได้วะแม่งเปลี่ยนปกทำไมกัน <laughs> SSD สำหรับชัชชาติ นี่ครับมันจะเป็นกล่อง SSD อย่างนี้นะครับเราสามารถถอดออกได้อุ้ยอยากแกะดูเลยอะ แต่ผมเกรงใจคนได้ไปเดี๋ยวประกันจะหมด แต่มันน่าจะไม่มีประกันหรือเปล่ามีสติกเกอร์อยู่ไม่ควรแกะนะครับไม่ควรแกะเขามีสติกเกอร์แปะเอาไว้นะครับก็ด้านในเนี่ยมันก็จะเป็น body โลหะ body เหล็กนะครับ body โลหะ body เหล็กนะครับตัวนี้ปั๊มนูนโลโก้ Transcend นะครับโลโก้ Transcend นี่ก็แน่นอนอะทนทาน โอ้โห บอกได้เลยว่าไม่ต้องกลัวนะครับ พี่นพครับคือ Windows 7 แล้วจะเปลี่ยนไป Windows 10 แล้วมันขึ้นว่าตึ๊ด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 อะไรต้องแก้ยังไง search Google เอาไอ้ข้อความรหัสโค้ดตัวนี้ไปแปะ Google น่าจะเจอนะครับ เอาไป VS กับรถเหยียบครับ เอาไปลุยน้ำได้ไหม ตัวนี้เหรอ ผมคิดว่าไม่น่ากันน้ำนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนเลยคิดว่าไม่น่ากันน้ำเนื่องจากว่า มันไม่ได้มีเขียนในเรื่องของการรองรับ IPX อะไรต่างๆนะครับ ไม่ได้มีบอกเอาไว้ ผมแนะนำว่าอย่าเอาไปจุ่มน้ำดีที่สุด ตกอะไรต่างๆเนี้ยไม่เป็นไร สรุปตอนรีวิวเปิดไม่ติด ก็เดี๋ยวรอดูกันว่า มันจะทนไหมนะครับอ่ะนอกเหนือจากตัว SSD ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของภายในกล่องกันนิดนึงนะครับ ผมเพิ่งซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งมา 4 เทสัปดาห์เดียวก็ไปซะแล้ว โอ้สุดยอดซื้อ SSD พกพา 4 เท จิตใจคุณทำด้วยอะไรฮาร์ดดิสก์หรือเปล่าฮาร์ดดิสก์มากกว่านะครับอ่ะภายในกล่องนะครับ มีชุดคู่มือมาให้นะครับ DRAM module อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับexternal solid state drive and solid state drive นะครับ แล้วก็ external storage DVD ก็เขาบอกว่า Transcend เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เป็นใบโฆษณาแนบมาให้ข้างในนะครับ ในส่วนตัวนี้ครับ มีสาย USB Type C ครับ มีสาย USB Type C มีมาให้ แต่ถ้าสมมติคอมคุณไม่รองรับทำอย่างไรล่ะครับ ซื้อคอมใหม่สิครับ จะบ้าเหรอ เขามีสาย USB Type A to Type C มาให้ด้วยอีกหนึ่งเส้นนะครับ แน่นอนการที่คุณใช้ USB Type A to Type C แบบนี้speed อาจจะไม่ได้เต็มนะครับ ผมแนะนำเลยว่าถ้าคอมพิวเตอร์ของคุณรองรับให้ใช้งานสาย USB C to C ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าสายตัวนี้มันจะวิ่งที่speed ความเร็วได้เต็มมากกว่านะครับ วิธีการใช้งานไม่มีอะไรครับ เสียบครับแค่นี้จบแล้วก็เอาไปใส่กับคอมพิวเตอร์ของคุณที่คุณจะใช้งานนะครับเดี๋ยวผมเสียบก่อน แค่นี้เดี๋ยวรอดูเปิดติดหรือเปล่านะครับ หรือว่าพังไปแล้ว <laughs> อ่ะ มาเปิดติดครับ เสียบปุ๊บ เจอเลยครับ Drive D Transcend นะครับ ขนาดความจุ 931 กิก ไม่ต้องตกใจไปหน้ากล่องบอก 1 เท 1 เทมันคือ1024 กิกนี่ทำไมเนื้อที่ไม่เต็มกรอกขายหรือเปล่า มันคือเรื่องปกตินะครับ หลายๆคนไม่ทราบนะครับว่า SSD หรือ Hard Disk ที่มันมีความจุขนาด1เทราไบต์เนี่ย มันควรที่จะต้องได้ 1024 กิก แต่จริง ๆ แล้วมันจะได้ไม่เต็ม 1024 กิก ได้ 931 กิก อันนี้ปกตินะครับผม ลุ้นลุ้นลุ้นย้ำอีกหนึ่งรอบเผื่อใครที่เข้ามาใหม่ แล้วอยากจะได้ SSD ตัวนี้ผมแจกนะครับ SSD ตัวนี้ผมแจก กติกาง่ายๆครับ เข้ามาดูในช่องทาง Facebook นะครับ ให้ดูในไลฟ์สด Facebook นะครับ 2. กดแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะในช่องทาง Facebook 3. คอมเมนต์ว่าอยากจะได้ SSD ตัวนี้ไปทำอะไรนะครับ 4. รอจนจบไลฟ์ซึ่งอีกแป๊บเดียวก็จบแล้ว ผมรีวิวไม่นานนะครับ แล้วรอเล่นกิจกรรมท้ายไลฟ์อีกหนึ่งอย่าง แล้วก็ลุ้นรับไปเลย ใครตอบถูกได้ไป ยึดที่โทรศัพท์มือถือผมมา ทุกคนดวงเท่ากันครับ ผมพูดเลยนะครับ เรามาลองดู SSD ตัวนี้ใช้งานกันเป็นอย่างไรนะครับ ได้ดีครับ ขนาดความจุ 931 ลอง test read write copy กันดูนะครับ และเดี๋ยวเราจะลอง copy อะไรต่างๆ ลองโอนถ่ายดูว่าเร็วขนาดไหนนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ที่ผมเอามาใช้เนี่ยจะเป็นตัว ASUS ProArt นะครับ ที่มีความเร็วโคตรโหด read 1,000 แต่ว่าตัวนี้ข้างกล่องเขียนว่า up to 2,000 หลายๆคนจะเริ่มงงแล้ว อ้าว ข้างกล่องเขียน 2,000 เมกะไบต์ per sec แต่ทำไมพี่ test ได้ 1,000 เมกะไบต์ per sec อันนี้ต้องบอกก่อน มันขึ้นอยู่กับพอร์ตการเชื่อมต่อด้วย บางครั้งพอร์ตการเชื่อมต่อวิ่งไม่สุด บางครั้งการ test การอะไรต่างๆ มันจะได้ค่าที่ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมลอง test กับตัว Crystal Disk Mark ได้ 1,069 เดี๋ยวผมจะลอง test 2รูปแบบ เอาสาย Type C ตอนนี้ผมเชื่อมต่อที่พอร์ต Thunderbolt ผมไม่มั่นใจว่าพอร์ต Thunderbolt ตัวนี้มันเป็น USB 3.2 Gen 2x2 หรือเปล่านะครับ แต่ตัว USB Type A เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช่ บางทีพอร์ต Thunderbolt ก็ไม่ได้แรงเท่า Type C เทพๆนะครับ พี่นพครับผม OC CPU แล้วมัน run 100%จะเป็นอะไรไหมครับ ไม่เป็นอะไรครับ ถ้าสมมุติคุณยังใช้งานได้ตามปกติ ไม่มีจอฟ้าไม่มี hang ไม่มีอาการค้างใช้งานไปเลยยาวๆนะครับ อยากเอาไว้เก็บไฟล์รูปครับ อยากได้เอาไปต่อยอดซื้อคอมเพื่อลดต้นทุนครับ จัดไปครับ อยากได้เอาไว้เก็บไฟล์งานกับพวกคลิปวิดีโอครับ อยากได้ไว้แทนแฟลชไดรฟ์เอาจริงๆนะ โดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมแม่งแทบจะใช้ external SSD แทนแฟลชไดรฟ์ไปแล้วอะเพราะว่าแฟลชไดรฟ์อืดมากอะ ส่วนตัวผมนี่ผมใช้แฟลชไดรฟ์ 2.0 ไม่เป็นแล้วนะ อย่างน้อยๆต้องขอเป็นแฟลชไดรฟ์ที่เป็น USB 3.0 นะถึงจะใช้งานโอเค เพราะว่า 2.0 แม่งโคตรอืด Copy ไฟล์นี่ 10-20 เมก per sec นานเกินนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าสมมุติเป็น USB 3เนี่ยมันวิ่งสัก 80 มันยังโอเค อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ test ออกมาแล้ว read 1069 แล้วก็ไล่ไล่ไล่มานะครับ เดี๋ยวรอดูค่า write นิดนึง ค่า write มาเสร็จปุ๊บ ผมขออนุญาตถอดออกเลย แล้วเดี๋ยวลองเปลี่ยนสายเป็นตัว USB Type A to Type C นะครับ ลองดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผมอยากรู้ว่า อันนี้สอบถามเพื่อนๆเลยนะ ที่ทุกคนวันนี้เข้า Facebook กันมาเยอะอะ เข้าเพราะว่า เห็นโพสต์ก่อนหน้าที่ผมบอกว่าจะมีไลฟ์แจกของ ช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่ง หรือเห็นเพราะว่า Facebook แจ้งเตือน หรือเห็นเพราะว่าผมถ่ายเฟซอยู่ แล้วมันมีเด้งที่ผมไลฟ์อยู่ บอกผมหน่อย เอาให้ผมเป็นบุญหัวหน่อย เพราะว่าผมจะทำให้ Facebook เปิดการมองเห็นผมกลับมาให้ได้ แล้วผมจะแจกของแบบรัวๆ เอาแบบแจกจนให้เพื่อนเบื่อกันไปเลยว่ามึงแจกอีกแล้วเหรอ มึงแจกกันอีกแล้วเหรอ เอาให้แบบ Facebook เปิดการมองเห็นเลย <laughs> ใครอยากได้ของแจก เดี๋ยวคุณรอดูอาทิตย์นี้ ผมจะแจกให้ยับเลยครับ ใครกลับมาดูไลฟ์สดผมจะแจกของให้ยับเลย คุณไม่ได้ไลฟ์คุณไม่ได้ของแจกไลฟ์วันนี้ คุณรอไลฟ์อื่นได้เลยที่ผมพูดจริง คือผมโมโห Facebook เราต้องแจกกันครับ เข้ามาเพราะ YouTube ไลฟ์ครับ โอ้โห นี่ไง สรุป YouTube คือ The King อยู่แล้วนะครับ เห็นพอ Facebook แจ้งเตือน แจ้งเตือนครับ แจ้งเตือนครับ Facebook ส่งมาเวรกรรมอะไรคือ Facebook ส่งมา <laughs> โอเค มาผลออกมาแล้วครับ Read ได้อยู่ที่ 1069 นะครับ Write อยู่ที่ 984 นะครับ Write อยู่ที่ 984 Read อยู่ที่ 1069 นะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าตัวเลขที่ไม่ได้สูงอะไรมากมาย Read Write 1000 ผมมองว่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนสาย USB C to C นะครับ ให้เป็น A to C เพราะว่าการที่เราไปเสียบที่พอร์ต Thunderbolt เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็น USB Gen อะไรนะครับ แต่ถ้าเสียบ USB Type A เนี่ยอาจจะแรงกว่าหรือเปล่า เรามาลองดูกันนะครับ เรามาลองดูกันอันนี้ ผมไม่รู้เลยนะ ลองสดๆนะครับ ลองสดๆ มา ผมเปลี่ยนสายแล้วครับ ตอนนี้เป็น USB A to C เปลี่ยนพอร์ตการเชื่อมต่ออีกรูหนึ่งนะครับ ลอง test อยากจะรู้ว่าเป็นไงครับ คิดว่าเพิ่มหรือลด แจ้งเตือนจาก YouTube เข้ามาเพราะชอบดูพี่ๆมากครับ ขอบคุณครับ อยากได้ไปทดสอบความแรงปลอบใจแทน 4 เทที่เพิ่งถ่ายที่เพิ่งพังไป แจ้งเตือนไลฟ์ครับ เฮ้ย ได้ความเร็วเท่ากันเลยแฮะ สรุป มันก็วิ่งได้ประมาณเนี้ย สรุปง่ายๆเลย read วิ่งที่ 1060 เพราะผมลองสายที่เป็น C to C เสียบไปที่พอร์ต Thunderbolt 4 และก็ลองเป็น A to C เสียบไปที่พอร์ต USB Type A ซึ่งโน้ตบุ๊กตัวที่ผมลองเนี่ยเป็นตัว ASUS ProArt ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็น USB อะไร แต่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็น 3.2 แล้วนะ ก็วิ่งได้ไม่ถึง 2,000 เมกต่อวินะครับ วิ่งได้ที่ 1060 ตามภาพเลย โอเคไหมผมก็ว่าโอเค ใช้งานก็ถือว่ารวดเร็ว write อยู่ที่ 949 ตามนี้นะครับ เท่ากันเดิม เท่าเดิม ไม่แตกต่าง เห็นเพราะว่า C first มา เราไอ้นี่แล้วนะครับ รีวิวจบตามสัญญานะครับ เราจะมาแจก SSD กันนะครับ ผมขออีกหนึ่งอย่างสำหรับใครที่อยากได้ SSD ตัวนี้ ให้พิมพ์เครื่องหมายตกใจ แล้วก็พิมพ์คำว่า notify ครับ พิมพ์เข้ามาครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้นะครับ ให้แอดมินพิมพ์ให้เหมือนกันเป๊ะเลย และให้คนสามารถ Copy และวางได้เลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์อะไรเยอะแยะนะครับ ให้พิมพ์เครื่องหมายตกใจแล้วก็พิมพ์คำว่า notify ส่งกันมาแบบรัวๆเลยครับ ทุกคนเลยครับใน live stream นี้ แล้วเดี๋ยวผมจะแจกแล้วครับ ผมพูดแล้วว่ามาจริงแจกจริงครับ พิมพ์คำว่า notify ตามในปักหมุด Copy ในปักหมุดแปะได้เลยครับ มา แจกครับ ใครพิมพ์มาคำว่าตกใจ Notify ผมขอให้คุณได้นะครับ แจกใน Facebook นะครับ ทาง YouTube วันนี้เรามาร่วมสนุกกันในช่องทาง Facebook นะครับ ช่องทาง Facebook นะครับ สามารถพิมพ์คำว่า Extreme IT นะครับใน YouTube ครับ มาใน Facebook กันนะครับผม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ละกันนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ละกันนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่รู้ว่า Facebook เรา Channel ไหนนะครับ ฝากแปะให้ได้ไหม Copy แล้วไปแปะใน YouTube ให้หน่อยได้ปะ ไม่น่าได้ ไม่ได้เป็นแอดมิน ไม่เป็นไร อ่ะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า ใครที่ดูทาง YouTube อยู่ให้พิมพ์เข้าไปที่ Facebook นะครับ แล้ว พิมพ์คำว่า ExtremeIT พิมพ์เครื่องหมายตกใจ Notify กันมาครับ ฟัดกันมาเลย เอารัวๆครับ เอาให้แบบ Facebook แม่งหมื่นคอมเมนต์มาเลยวันนี้ <laughs> มา ตัวนี้สรุปไม่พังนะครับ ตกกระแทก ผมทดสอบให้ดูแล้ว ไม่พังไม่เสีย ทนรับแรงกระแทกได้ ราคา 5,290 บาทนะครับ 5,299 บาท ส่วนขนาดความจุ2เทราไบต์เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 8,999 บาท ผมคงไม่ต้องแกะให้ test เนาะสำหรับ2เท1เท2เท ไม่ได้แตกต่างกันมากมาย 2เท ความจุโคตรเยอะป่ะ ผมเก็บกล่อง ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ของที่ไม่รู้ว่าใครจะได้ 1 อย่าง นะครับ 1 ตัว เก็บ คืนกลับให้ครบ เดี๋ยวผมโดนผู้โชคดีบ่นอีก ผมเคยมีรอบหนึ่งเก็บของกลับไปไม่ครบ ผู้โชคดีบ่นพี่ใส่ของมาไม่ครบอ่ะ <laughs> มา เก็บแล้วนะครับ ใส่กล่องครับ นี่นะครับ คู่มือครับ เก็บคืนใส่กล่องครับ เพราะผมจะแจกตัวที่ผมโยนเล่นตัวนี้แหละครับ มีคนซีเรียสไหมครับ ผมแจกตัวที่ผมทำตกไปแล้ว ถ้าสมมุติผมประกาศชื่อใคร แล้วได้เป็นชื่อคนนั้น แล้วคนนั้นเนี่ยซีเรียสไม่อยากได้ของ second hand บอกผมได้นะครับ ผมขอสละสิทธิ์ เพราะว่าผมไม่ชอบใช้ของมือสอง ผมไม่อยากใช้ของต่อจากใคร <laughs> แซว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  นะครับ เขาให้พิมพ์ใน Facebook ใช่ครับ ตกใจ Notify ต้องเอาให้เหมือนนะครับ พิมพ์กันมาถูกไหมเนี่ย มา กิจกรรมของผมนะครับ ยึดที่โทรศัพท์มือถือผมเท่านั้น เดี๋ยวผมจะมีกล้อง จับและตั้งโชว์ไว้นะครับ เราจะยึดซูมมาอีกได้ไหมมันเฟกหรือเปล่าเอาไงแบบไม่เฟกผมจะได้วางรองของให้นะครับ อย่างนี้ไม่เฟกนะครับ เราจะยึดกันแค่เฉพาะในโทรศัพท์มือถือผม ชื่อใครที่เด้งขึ้นมา แล้วตอบถูก 1 ตอบถูก 2 เป็นคนที่กดแชร์ live stream นี้ออกไป ถ้าตอบถูกแล้วผมเข้าไปใน Facebook แล้วผมเช็ค ว่าคุณไม่ได้กดแชร์แบบสาธารณะ ก็คือผมมองไม่เห็นนะครับ ผมตัดสิทธิ์แล้วลุ้นใหม่นะครับ กติกาผมง่ายๆครับ ด้านหลังกล่องของ SSD ตัวนี้นะครับ เขาจะมี Serial Number อย่างตัวนี้ลงท้ายด้วย 68 นะครับ ทีเนี้ย ตัวเนี้ยทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับผมจะให้เพื่อนๆ ทายเลข2ตัวท้าย2ตัวท้ายของ SSD ตัวนี้ ว่ามันคือเลขอะไร พร้อมแล้วพิมพ์ได้เลยครับผมยึดที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับ มา เลข2ตัวท้ายนะครับเลข2ตัวท้ายใครถูกรับไปเลยโฟกัสให้หน่อยครับ เอาปักหมุดออกไปเลยครับเกะกะ15ไม่ใช่ครับ ไม่รู้แหละใครขึ้นไม่ขึ้นอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมยึดที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับ ทำไมหน้าผมค้างงี้วะ63ไม่ใช่67 94 8 36 69ไม่ใช่นะครับ67ไม่ใช่32ไม่ใช่44ไม่ใช่ครับ มา48ไม่ใช่ครับ มาเลยครับถ้าคุณตอบถูกคุณต้องเป็นผู้แชร์แบบสาธารณะด้วยนะครับผมมี Facebook พร้อมที่จะพิมพ์เช็คนะครับ89ไม่ใช่ครับ มาเร็วพิมพ์มาเลยยึดที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ซูมเข้าไปอีกได้ไหมครับ44ครับไม่ใช่ครับ76ไม่ใช่ครับ ฮึบ20ไม่ใช่ครับ ในช่องทาง YouTube ถ้าอยากเล่นมาร่วมสนุกในช่องทาง Facebook นะครับ20ไม่ใช่ครับ90ไม่ใช่ครับ13ไม่ใช่ครับ34ไม่ใช่ครับ40ก็ยังไม่ถูกครับ หลายๆคนก็เลยจะเริ่มบ่นแล้วนะว่าทำไมคอมเมนต์ผมไม่ขึ้นครับพี่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเป็นที่ระบบของทาง Facebook นะครับส่วนมากเนี่ยลองสังเกตแฟนตัวยงจะขึ้นครับผู้แชร์จะขึ้นถ้าคุณติดตามเราบ่อยๆคอมเมนต์ผมก็จะเห็นนะครับ73ไม่ใช่ครับ95ไม่ใช่60ไม่ใช่ครับ00ไม่ใช่22ไม่ใช่ครับ เฮ้ย61ไม่ใช่ครับ36ไม่ใช่ครับผมขอโทรศัพท์มือถือทีมงานเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องแล้วกันนะครับบางครั้งคอมเมนต์แต่ละเครื่องมันจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ89ไม่ใช่ครับ02ไม่ใช่ครับ อ่ะ เครื่องไหนขึ้นก่อนเอาเครื่องนั้นเลยนะครับ26ไม่ใช่ครับ95ไม่ใช่ครับ81ไม่ใช่ครับ58ไม่ใช่ครับ04ไม่ใช่ครับ ผมเพิ่มให้นะครับ56ไม่ใช่ครับ15ไม่ใช่ครับ91ไม่ใช่ครับ24ไม่ใช่ครับ01ไม่ใช่ครับ เอาเร็ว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 มูลค่า 5,290 บาทใครตอบถูกอุ้ยมาว่ะ ขึ้นผู้แชร์ด้วยปักหมุดตรงไหนมะ คุณอะไรเนี่ย อ่ะ คุณสุขสันต์ คุณสุขสันต์ตอบถูกครับ ดีนะคุณภูมิพิมพ์ศูนย์มาด้วย เพราะว่าถ้าสมมติไม่มีศูนย์เนี่ยผมไม่ให้นะ วันนี้ผมกะว่าแบบต้องถูกเป๊ะๆนะครับ นี่คือ SSD 2 TB นะครับ คือลูกตัวนี้นะครับ ผมบอกว่า Serial Number 2 ตัวท้าย นี่ครับ ลงท้ายด้วย 05 นะครับ ยินดีด้วยกับคุณสุขสันต์ครับผม วันนี้ใครไม่ได้รางวัล ผมบอกได้เลย ติดตามผมครับ ผมจะกลับมาแจกแบบบ้าคลั่งนะครับ Extreme IT เวอร์ชันชอบแจก แจกแม่งทั้งวันทั้งคืน แจกทุกไลฟ์จะกลับมา ผมจะแจกรัวๆตลอดทั้งอาทิตย์นะครับ ทุกครั้งที่ผมขึ้นไลฟ์ผมจะมีของแจกเอางี้เลยดีกว่า เราจะกลับมาเราจะสู้กับพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเปิดการมองเห็น ยินดีกับผู้โชคดีคุณสุขสันต์นะครับ อย่างที่ผมบอกผมยึดตามโทรศัพท์มือถือฝั่งผมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ใครที่แบบมาดราม่าว่าเฮ้ยพี่ผมพิมพ์ไปแล้วแต่มันไม่ขึ้น ช่วยไม่ได้นะครับ อันนี้ไปโทษพี่มาร์คเอง ยินดีด้วยกับคุณสุขสันต์ครับ ไปแล้วครับ ใครอยากได้ SSD อึดถึกทน Transcend ESD 380C ตัวนี้ไปหาซื้อกันได้ 5,290 บาท ในความจุ1 TB และก็2 TB ในราคา 8,990 บาท ในไทยมี Shopee Lazada และก็ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับ ผมบอกแล้วของดีราคาไม่จำเป็นต้องแพง ไปแล้วครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ คุณสุขสันต์ครับ คุณสุขสันต์คุณสุขสันต์นะครับ ถ้าคุณสุขสันต์ฟังอยู่นะครับ คุณสุขสันต์ทัก inbox มาได้เลยนะครับ ให้ชื่อเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่เดี๋ยวผมจัดการส่งให้ครับ